Easycard ร้านรับเติมเกมราคาถูกนะครับผมนี่เลยนะครับ มั่นใจว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ และทุกๆการเติมมีใบเสร็จให้ด้วยที่สำคัญเลยนี่นะครับผมเครดิตดี งานเติมดีเติมไว มั่นใจได้จากหลายๆคอมเมนต์นะครับผมมา confirm เครดิตให้นะครับ ยังไงจะใช้บริการการสำหรับเติมเกมไม่ว่าจะเป็นทั้ง Genshin นะครับผม Cookie Run นะครับและเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ลองสอบถามและก็ใช้บริการกันได้ทางเพจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม
でしょ？
สวัสดีทุกคนนะครับกลับกันมาอีกครั้งกับเกม Genshin Impact เหมือนเช่นเคยนะครับ
れない。そう だよね。
พอดีว่ามีคนคอมเมนต์ขอกันเข้ามาเยอะนะครับสำหรับ quest นี้นะ ผู้ฟังเสียงแห่งท้องทะเลนะครับ ซึ่งมันเป็น quest ที่เราได้หลังจากเราได้เปลือกหอยนะครับผม ซึ่ง quest มันเนี่ยก็จะให้เราไปบริเวณเกาะตรงกลางน้ำตรงนี้นะครับผม
たら。
นี่นะครับพอมาถึงแล้วมันก็ให้ขุดตรงนี้ขึ้นมานะครับผมก็จะมีกล่อง Luxury Chest ตรงนี้หนึ่งกล่องนะครับ ที่ปิดล็อกอยู่นะครับผม นี่นะครับมันก็จะให้เราใส่รหัสนะครับผม ซึ่งรหัสตรงนี้เนี่ยมันก็มีที่มาที่ไปนะครับผมผมเห็นหลายๆคนคอมเมนต์บอกแล้วรหัสคือรหัสนี้ครับรหัสคือรหัสนี้ครับเดี๋ยวผมก็จะมาบอกนะครับว่ารหัสนี้มาจากไหนเนาะเดี๋ยวออกจากตรงนี้ไปก่อนนะครับจะใส่รหัสมั่วๆไปเนาะเนี่ยครับให้เราเข้ามาดูตรงเปลือกหอยนะครับผมที่เราเก็บมาเนาะซึ่ง quest นี้เนี่ยเราได้มาจากการที่เราเก็บเปลือกหอยตรงนี้มานะครับผมเราก็เข้ามาดูนะคำใบ้มันจะอยู่ในนี้แหละนะครับ นั่นก็คือนี่นะครับผมภูเขาทั้งห้าเก็บซ่อนหมู่บ้านเล็กๆเอาไว้ถนนสองสายในป่าที่ไร้เงาผู้คน แม่น้ำสายเล็กๆสายหนึ่งที่ไหลผ่าน เสียงโห่ร้องด้วยความยินดีปกคลุมไปทั่วทั้งสี่ขุนเขา ซึ่งก็คือนี่เลยนะครับ ห้า สอง หนึ่ง สี่ นะครับผมรหัสของตู้เซฟนะครับผมเราก็เอาจากเปลือกหอยตรงนี้ไปใส่นะครับ นี่นะครับ ห้า สอง หนึ่ง สี่ นี่นะครับเราก็จะได้ สี่สิบ Primo Gem มาจาก quest สำเร็จนะครับผมแล้วก็ของในกล่อง Luxury ปกติอีกหนึ่งชุดนะครับผมก็จบแล้วนะครับสำหรับ quest นี้เนาะก็ทำให้สำหรับคนที่ขอมาละกันนะครับผมยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายครับผม